สบายดีพี่น้อง มาซ่อมเห็ด ไปได้เห็ดปวกมาสองถุงหนึ่ง แม่เพิ่นพาฮ้องเห็ดปวก แต่อันนี้มันเขาฮ้อง honey mushroom เนาะ honey mushroom เขาฮ้อง honey mushroom แต่ว่าอันน่ะ แม่เพิ่นพาฮ้องเห็ดปวก ก็สิแม่นเห็ดปวกติ แต่เวลากินมันก็คือเห็ดปวก เวลาแกงกินหรือป่นกิน เห็ดปวกเนาะ ก็เลยอันน่ะ เพิ่นพาฮ้องเห็ดปวก อันนี้มีแต่ดอกจุ่มๆ มันบานใหญ่ๆ พี่น้อง ลางมันก็น้อยๆ อยู่ ไปพ้ออันน่ะ เรื่องอันน่ะ I mean งวดทำอิดของปีเนาะ เห็ดปวกเพิ่งออก ที่จริงมันออก late September หรือว่า beginning of October หรือว่าเป็นเดือนที่ 9 เนาะ เดือนที่ 9 ท้ายเดือน 9 ท้ายเดือน 9 เดือน 9 ฝรั่ง เห็ด honey mushroom นี่จั่งค่อยออกเนาะ หรือว่าเห็ดปวกนี่จั่งค่อยสิออก มันก็เดือน October ขึ้นมา ต้นเดือน 10 ต้นเดือน 10 เนาะ แต่ว่าได้มาบักหลายๆ พี่น้อง กำลังสิซ่อม แล้วก็เลือกว่าเห็ดดอกจูม ดอกจี เอาไว้ต่างหาก และดอกบานก็ไว้ต่างหาก เราเฮ็ดกินคนละแนวเนาะ สำหรับดอกจูมเฮ็ดแกง เฮ็ดผัด ดอกบานมันสำหรับเฮาไปปิ้งเฮ็ดแจ่วเนาะ หรือว่าเฮาแกงกินก็ได้นะ ข้อยนี่มักดอกบานหน่อยหนึ่ง ดอกจุ่มๆ น้อยๆ ก็บ่ปานใด หลายเติบพี่น้อง เบิ่งเด้อ ไปเก็บมาแล้ว จักสิถ่ายคลิปก็สิลงได้ประมาณสองสามคลิป หรือสามสี่คลิปพู้นแหละ ลง หรือสิเฮ็ดเป็นเอพิโซด ลงคลิปออก YouTube เนาะ ผลงานการไปเก็บเห็ด เห็ด honey mushroom honey mushroom mushroom ก็คือเห็ดเนาะ honey ก็คือผึ้งนี่แหละ แต่ว่าโตนี้ที่ข้อยบ่เคยอยากและบ่กล้ากิน เวลามากินแล้วมันก็อร่อยเนาะ แซ่บ แม่พาไปเก็บ ตอนแม่ไปเก็บบ่เคยหัวซาเด้ ไปส่งเพิ่น ไปส่งเพิ่นบ่อนเก็บเห็ด แล้วเฮาก็กับหมู่เพิ่น แล้วเฮาก็มา เวลาเพิ่นแล้วละ เพิ่นก็ ถ้าบ่มีผู้ไปรับ ลูกหมู่เพิ่นบ่ไปรับ เพิ่นก็โทรมาให้ไปรับ มีมือถือน้อยติดโตไปนำตະຫຼອດ ซื้อให้เพิ่นติดโตไปนำ บ่ย้านเพิ่นหลงป่าเนาะ อันนี้คือแซบ แล้วสิมาซ่อม แล้วสิไปล้าง ลวก ล้าง แล้วเอาเข้าฟรีเซอร์ไว้กินยามหนาวเนาะ ตัวผึ้งมันมาพี่น้อง ตัวผึ้งมันมาจับเห็ดผึ้ง นั่น เห็นบ่ มันสิตอดข้อย อุ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่ตอดกูนะ โอ้ย ตายแล้ว มันคือมาหลายแท้ เมื่อกี้มันเกือบ มันหยุมข้อยแหม มันสิกัดข้อย ข้อยแฮ่งบ่ถืกกับ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เพิ่นมาตอม สิแม่นเห็ดผึ้งอีหลีนั่นแหล้วนี่ เพิ่นมาตอม โอ้ย เกือบเพิ่นกัดข้อย เพิ่นสิหยุมข้อย บ่กล้าปัด เพิ่นให้ปัด เมื่อกี้มันก็สิเอาเฮาซะแล้ว มันโดนหลายเทื่อแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดตื่น ตื่น ตื่น ตื่นผึ้ง อุ้ย มาจับกูอีกแล้ว จะไป ไปไกลๆ กูบ่เอานำมึงนี่ นี่ล่ะพี่น้อง กำลังเว้าถึงน้องนางเนาะ เพิ่นนั่นเคยท้วงเฮาเรื่องเห็ดอันน่ะ เทอร์กี้เทล คือว่าเห็ดหางไก่งวงเนาะ มันที่เฮาไปเก็บมันบ่แม่น เขาฮ้อง Hen of the Wood สิแม่นเห็ดแม่ เห็ดไก่แม่ ไอ้ ไอ้ ไม่เอา ไม่ ไม่จับ ไม่จับ จับ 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 อย่ามาจับข้อย ไม่ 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 อุ้ย ตัวผึ้งมันสิมาเอาข้อย เว้าบ่ทันแล้วพี่น้อง มันตอดหัวล้านกูเด้อ อันนี้แหละ ก็เลยสิเอาลงคลิปให้น้องนางเบิ่ง เพราะว่าไปถ่ายมาแล้ว เห็ดเทอร์กี้เทล เห็ดไก่งวงหั่น ถ่ายมาแล้ว พ้อแล้วสองสามกลุ่ม แล้วเป็นรุ่น มีสองสามแนว เห็ดหางไก่งวงมันก็มีหลายแนวเนาะ มีหลายรุ่น แล้วเห็ดที่ข้อยเก็บมาน่ะ มันเขาฮ้อง Hen of the Wood ก็คือแปลว่าเห็ดไก่แม่ แล้วมันมีอัน Chicken of the Wood เห็ดสีเหลือง สีส้ม นั่นเห็ด Chicken of the Wood สำหรับ hen hen ก็คือไก่แม่เนาะ ภาษาฝรั่งเพิ่นสิฮ้องว่า la poule la poule le poule la poule จั่งซี้ le poule le poussin le coq นี่แหละ จำพวกไก่ le poule นี่สิไก่แม่เนาะ อันนั้นแหละที่น้องนางบอกมา น้องนางก็ เพิ่นฮู้ดีว่าเห็ดอิหยังเป็นอิหยัง เพราะว่าเพิ่นเอ็กซ์เพิร์ต หรือว่าเป็นกูรูเห็ดเนาะ เพิ่นฮู้จักดี เคยเบิ่งตอนเพิ่นไปเก็บเห็ดมีหลายแนว แต่ก็มีหลายเห็ดอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าเก็บมา เก็บแต่เห็ดที่เฮาฮู้จักเนาะ สำหรับเห็ดที่เฮาบ่กล้า เฮาบ่ฮู้คัก เฮาก็บ่กล้าเก็บ เช่นเห็ดละโงก เฮาก็จะบ่เก็บเลย เก็บแต่เห็ดดินที่เฮาฮู้ เห็ดนาแล เห็ดละหมาก เก็บ แล้วเห็ดปวกนี่เฮาฮู้ดี เพราะว่าเคยกิน มันก็โอเค แล้วบัดนี้ จะซ่อมเห็ดพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแต่เว้าซะก่อน แต่ว่าตัวผึ้งมันมากวนข้อย เสียงกรีดกราด <laughs> ข้อยย้านเด้ ข้อยย้าน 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 ข้อยย้านผึ้งพี่น้อง ข้อยย้านผึ้ง มันตอดหัวล้านข้อยสองเทื่อแล้ว มื้ออาทิตย์ก่อนนี่มันเอานำเอา ข้อยก็ย้านเด้ หัวล้านข้อยไข่มันกึ่ง เอ้า บัดนี้ ต่อการเว้าสุดแล้ว เฮามาซ่อมเห็ด กลับมานี่เป็นกระถาด เป็นกระจาด เห็ดบาน เห็ดจูม มันก็สิเก็บใส่ อันนี้มันกระจาดนี่เป็น นี่ 30 กว่าปีแล้วเด้ ที่ได้มาตัวนี้ <laughs> เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมก็บ่แม่น เป็นเหล็ก เป็นถาดเหล็ก มันบ่มีขายแล้วแหละ อันนี้มันรุ่นเก่า ตั้งแต่สมัยตะกี้ ซื้ออยู่มานาน โอเค มาเริ่มซ่อมกันพี่น้อง นั่งซ่อม อันนี้เป็นเอพิโซดหนึ่งเนาะที่ซ่อมนี่ เห็ดใหญ่จ้ะ ดอกจูมก็ไว้ต่างหาก พี่น้องเด้อ ทีแรกหามาแล้วก็ได้ซ่อมเอง สมัยแม่เพิ่นไปเก็บ เพิ่นก็ซ่อมนี่แหละ เฮาบาย เฮาก็ซ่อมซอยลางเทื่อ แต่เพิ่นก็บ่อยากให้ซ่อมซอยปานใดดอก บ่ถูกใจเพิ่น ทีนี้บ่มีแม่เก็บให้ มาให้กินแล้ว เฮาก็เก็บเองพี่น้อง ดอกนี่บักใหญ่ ปาดข้างเพิ่นออก เพราะว่าตัวทากกินมันพี่น้อง ขาดเวอร์ไป ดอกบักใหญ่นี่ดอก เห็ดอันนี้ปิ้งแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย ปิ้งกับแจ่ว ปิ้งธรรมดาแล้วกับแจ่ว อร่อย อร่อยกับแซ่บมันกันเดียวกันเด้อ ข้อยถนัดภาษาลาว ภาษาไทยก็บ่ เว้าได้อยู่ เป็นโหน่งๆ เน่งๆ บ่เข้าใจ ก็เลยเว้าลาวแหน่ ปนแหน่ ไทยนำ กำลังฟังน้องนางแคนาดาเล่าเรื่องแฉรอบดึก สรุปข่าว สรุปข่าวฮอต คดีลุงพล ทำงานกับสามีและแม่ย่า นี่แหละครับ ลุงพลป้าแตน ลุงจับไพ่ดูดวง ลุงจับไพ่ดูดวง ก็เหมือนภรรยาผมเลยนะ ทำอาหารก็ต้องทำให้เมียนี่ อุ้ย ผู้หญิง แม่นซะบ่ เชื่อเมียแล้วรวยพะนะ นี่นะผู้ซ่อมเห็ด <laughs> หัวละล้านนี่แหละ แหม เบิ่งเด้อพี่น้อง ມື້ອື່ນ ມື້ຮືຊິໄປເກັບອີກ ເພາະວ່າດອກຈຸ່ມມັນຍັງເຫັນຫຼາຍຢູ່ ເປັນຈຸ່ມຫຼາຍຢູ່. ໄປມື້ຮືພໍດີ ຈະໄປເກັບມາໄວ້ອີກເນາະ ແລ້ວກະແບ່ງໄປໃຫ້ໝູ່ກິນນຳ ເພາະວ່າເກັບມາຍາມໃດກະແບ່ງໄປໃຫ້ໝູ່ກິນນຳເນາະ. ເພາະວ່າຜູ້ລາງຄົນກະວ່າ ຂ້ອຍຢາກກິນຢູ່ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເຂົ້າປ່າເກັບເຫັດ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ກໍເລີຍເກັບໄປໃຫ້ກິນ. ສ່ວນຫຼາຍກໍແມ່ນຜູ້ຍິງຜູ້ຫຍັງນັ້ນແຫຼະ ເພື່ອນຜູ້ຍິງນັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຂົາສຳອາງນິດໆ ແຕ່ວ່າຢາກກິນຂອງບ້ານໆ <laughs> ກໍເລີຍເກັບໄປເຜື່ອກັນເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ລາງເທື່ອເຂົາເຮັດອາຫານແຊບໆ ອັນນັ້ນນີ້ ເຂົາກໍມາສົ່ງມາໃຫ້ກິນຢູ່ເນາະ. ກະຊີ້ນໄປປາມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາລະເນາະ ຄລິບນີ້ສ້ອມເຫັດຮຽບຮ້ອຍ. ເຫັນໄໝ ສວຍ. Thank you ຂອບຄຸນນະຄັບ ຂອບໃຈເດີ. ສະບາຍດີ ລາກ່ອນ ບາຍບາຍ Adios Goodbye Good night ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຄ່ຳຄ່ອຍແລ້ວ. ໂອເຄ ບາຍ. ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສ້ອມແລ້ວແລ້ວ ໄດ້ຊາມບັກໃຫຍ່ ສາມຊາມ ສາມຖາດ. ອັນນີ້ຊິແກງກິນມື້ນີ້ ດອກນ້ອຍໆ ເລັກໆ ຈຸ່ມໆ ຈະແກງກິນ. ອັນນີ້ດອກບານ ຈະລວກໄວ້ ລວກໄວ້ຖ້າແກງ ຫຼືຖ້າປີ້ງແຈ່ວ. ອັນນີ້ກໍຈະລວກໄວ້ເຂົ້າຟຣີເຊີໄວ້ກິນຍາມໜາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍໄດ້ສອງສາມຖົງຢູ່ເດີ. ເຫັດເຜິ້ງກໍມີຫຼາຍຖົງແລ້ວ ສອງສາມສີ່ຖົງ. ເຫັດປວກ ຫຼືວ່າ honey mushroom ເນາະ ເຂົາຮ້ອງເຫັດ ແມ່ພາຮ້ອງເຫັດປວກກໍເລີຍເຫັດປວກເລີຍຄັບ. ນີ້ຄັບ ມີສາມແບບເລີຍ. ອັນນີ້ແບບດອກໃຫຍ່ຈຸ່ມ ດອກໃຫຍ່ບານ. ອັນນີ້ດອກຈຸ່ມເລັກໆ ກຳລັງແກງແຊບພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍ ເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ.